หากท่านกำลังมองหาเครื่องมืออเนกประสงค์ไร้สายรุ่นใหม่สำหรับตัดขัดเซาะใช้งานกับวัสดุได้หลายประเภท เช่นเหล็ก ไม้ ท่อ PVC ไฟเบอร์กลาส แผ่นยิปซัมและกระเบื้อง เปลี่ยนใบมัลติทูลได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ช่อง LMT Group เรามีเครื่องมืออเนกประสงค์ไร้สาย สี่สิบ โวลต์ Max รุ่นใหม่จาก Makita รุ่น TM ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง GZ รองรับใบมัลติทูลแบบ Starlock Starlock Plus และ Starlock Max ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กน้ำหนักเบา ด้ามจับขนาดเล็กถือจับสะดวก มาพร้อม BLmotor ปรับความเร็วในการทำงาน หก ระดับ การแกว่งใบมัลติทูลต่อนาทีสูงสุด สองหมื่น โอ พี เอ็ม มุมการสั่นใบมัลติทูลซ้ายและขวา สามจุดหก องศา ปรับมุมใบมัลติทูลได้ สิบสอง ระดับ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศา มีระบบ เอ วี ที เทคโนโลยีป้องกันการสั่นในขณะทำงาน มีไฟ แอล อี ดี ช่วยส่องสว่าง และซีลป้องกันน้ำป้องกันฝุ่น XPT ภายในกล่องจะมีเครื่องมืออเนกประสงค์ไร้สายและคู่มือการใช้งาน อุปกรณ์เสริมจะมีชุดหัวดูดฝุ่น และใบมัลติทูลแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท เลือกใช้งานได้ตามวัสดุนะครับ สามารถรับชมคลิปเครื่องมือช่างอื่นๆได้ที่ช่อง LMT Group นะครับ